ชิมไปทั่วโลกอะไรสุดความฝัน
ชิมไปทั่วโลกสนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
วันนี้ลงมาอยู่นี่เลยสถานีรถไฟตลาดพลู เฉดตลาดพลู ขายจากผักกระเฉด ได้แล้วครับ เช้าบ่ายค่ำลุงจะลุยให้เยอะที่สุด อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย
ช่วง ร้านนี้สิเจ๋งสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ The Icon Group vivo วี ยี่สิบสาม อี ห้า จี เซลฟี่คมชัดทุกโมเมนต์
โหลดเลยใหม่แอป Big C Plus ช็อปคุ้มสุดถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
พอลุงออกจากร้านตรงเล้งเนี่ยก็เป็นนี่เลยร้านติดกันเลยฮะเป็นร้านโบเกียเป็นน้ำแข็งใสของหวานของไหหลำเขาอะนะเครื่องของเขาก็คือเป็นพวกพุทราแดงถั่วแดงแล้วก็แปะก๊วยแล้วก็ขาดไม่ได้โบเกียเขาคือเจ้าแป้งกลมๆหรือเขาเรียกว่าแป้งกรอบจะไม่มีแบบสลิมมีขนุนอะไรไม่มีฮะโบเกียเขาต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น โบ๊เกียเนี่ยเขาต้องใช้โอทึงเป็นตัวกำหนดหวานโอทึงก็คือน้ำตาลทรายแดงนะฮะเชื่อมนะฮะอันนี้คือโบ๊เกียแท้จริงเขาเรียกว่าโบ๊เกียโบราณฮะเนี่ยนี่เห็นไหมแล้วลุงก็ลองดูเนี่ย เย็นๆชื่นใจ เหมาะสำหรับอากาศบ้านเราร้อนๆเลยฮะโบ๊เกียเนี่ย เจ้าแป้งกรอบนะซึ่งลุงบอกตรงๆว่าลุงชอบแต่ไม่รู้มันทำจากอะไรมากินแล้วมันหนึบๆดีอะ ตลาดพลูเนี่ยนะบอกเลยว่ามันเป็นแหล่งรวมของกินที่เยอะมากเลยเรียกว่าเราเดินกินตั้งแต่เช้ามาแล้วจนตอนนี้ช่วงบ่ายๆซึ่งร้านต่างๆเหล่านี้มันก็เหมือนตามตลาดนัดเรียกว่าทีเด็ดทั้งนั้นแต่เดี๋ยววันนี้ลุงไปทำภารกิจที่ป้าฝากมาคืออยากจะไปกินร้านขนมเบื้อง ซึ่งมาทุกครั้งเลยบอกเลยว่ากินขนมเบื้องตลอดเวลาครับกับร้านขนมเบื้องเดี๋ยวไปดู นี่คือร้านขนมเบื้องตลาดพลูของร้านสรินทิพย์ซึ่งเป็นเจ้าประจำ ความพิเศษของขนมเบื้องร้านเนี่ยเขาละเลงทิ้งแบบเป็นยาวๆเลยทั้งเตาเลยไส้เค็มหน้ากุ้งเขาก็จะใส่ต้นหอมด้วยส่วนไส้หวานฝอยทองเขาก็จะใส่มะพร้าวขูดลงไปด้วยแล้วเสร็จแล้วก็ตัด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 มาลุงมาทีไรลุงต้องซื้อกลับทุกครั้งเลยครับ ได้แล้วครับ จากร้านขนมเบื้องนะมาก็เป็นร้านนี้เป็นร้านเปาะเปี๊ยะบอกเลยว่าอร่อยเครื่องเยอะไส้แน่นตัวซอสราดก็อร่อยครับเข้มข้นเนี่ยแล้วเขาขายไม่แพงเนี่ยฮะ ประมาณอย่างเงี้ยสี่สิบห้าสิบบาทเลยเดี๋ยวลองมาดูครับเอาสามกล่อง ซึ่งร้านเนี่ยลุงไม่ต้องชิมพูดง่ายๆเลยนะชอบเป็นอันดับสองเลยของพวกปอเปี๊ยะสดแบบเนี่ยนะใต้สะพานตลาดพลูเนี่ยหาไม่ยากฮะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงข้ามขนมเบื้องเลยอะ
ชิมไปทั่วโลก ชิมไปทั่วโลก ช่วงอร่อยล้นจอ
หลังจากที่เราเสร็จจากร้านโน้นมาลุงก็ไม่รอช้าร้านนี้ก็ถือเป็นร้านดังอีกร้านหนึ่งขายจากผักกระเฉดฉอเล้ง มีกระเฉดตลาดพลู ซึ่งร้านเนี่ยเขาจะอยู่ตรงใต้สะพานซึ่งก็ใกล้กับที่จอดรถลุงนั่นแหละ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านนี่เลยเขามีอะไรกินกันบ้าง ร้านเนี่ยเป็นแนวเหมือนสตรีทฟู้ดเมนูของเขาเนี่ยนะมันมีหลากหลายมากเลยลุงไม่พลาดแน่นอนคือเจ้าหมี่กระเฉดทะเลรวมอ้อส่วนกระทะร้อนแล้วก็ขาดไม่ได้เลยที่ลุงมาทุกครั้งต้องมาโดนตีนเขาอะซุปเปอร์ตีนไก่ เพราะตะกี้เนี่ยพอสั่งอาหารเสร็จเรียบร้อยเจ้าของร้านเดินเข้ามาเลยชื่อตรงตัวเลยเขาชื่อฉอเล้งคือชื่อเขาเลยนี่ถามนิดนึงไอ้หมี่กระเฉดแต่ส่วนมากไปที่ไหนเนี่ยมันก็จะแค่เป็นจานเสริมของร้านทั้งนั้นเลยแต่ที่เนี่ยเอามาเป็นจานหลักเลยเพราะอะไร
เพราะว่าสมัยก่อนคุณแม่ทำโต๊ะจีน
อ่า
แล้วก็แล้วก็มีตัวนี้ขึ้นโต๊ะแล้วเราก็ฝึกมาจากคุณแม่แล้วด้วยน้ำซอสอันนี้ค่ะเราทำเองมีรสชาติเผ็ดจัดจ้าน
ด้วยอย่างที่ลุงดูแป๊บๆเนี่ยมีกระเฉดที่เนี่ยเขาต้องคัดเอาแต่ยอด เพราะว่าอะไรรู้ไหมยอดอะมันแพงแล้วกระเฉดเนี่ยมันไม่ได้เยอะเลยเพราะฉะนั้นเอาแต่ยอดแน่นอนแล้วก็เนี่ยซุปเปอร์ตีนไก่ที่ไหนก็มีแต่ร้านเนี่ยแซ่บ
พริกขี้หนูสวนค่ะแล้วก็มะนาวแท้
พริกพริก แท้จากลูกนะไม่มะนาวแท้จากขวดนี่มะนาวแท้เลยนะแล้วนี่ก็เขานำเหนอเลยที่เข้ามาก็คือเจ้าออส่วน
เอาส่วนตัวนี้ค่ะพิเศษจากร้านอื่นตรงที่ว่าแป้งตัวแป้งของเราอะค่ะมันจะขจัดโมเลกุลเอาอากาศออก แล้วก็ทำให้สามารถสั่งกลับบ้านได้แล้วก็ไม่คืนตัวเป็นน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียนวิทยาศาสตร์หรือร้านอาหารเนี่ยแป้งเอาแป้งมาทำโมเลกุลออก
ค่ะ
เพื่อ
แป้งมันจะได้ไม่คืนตัวเวลามันเจอความร้อน
สั่งกลับบ้านยังกรอบเหมือนกินที่ร้านเลยถ้าเขามั่นใจอย่างนี้จริงๆ
มีอีกเมนูหนึ่งก็คือหอยจ้อปูตัวฉ่อเล้งห่อเองทุกเส้นลองลองชิมดูค่ะติชมได้
หอยจ้อทำเอง
ใช่ค่ะทำเอง
น่าสนใจนะไม่ใช่หอยจ้อซื้อมา
ห่อเองทุกเส้น ค่ะทำเอง
เดี๋ยวลองดูกัน ก่อนอื่นเลยก็ต้องลองนี่แหละเจ้าไฮไลท์ของเขาคือเจ้าหมี่กระเฉดเอ้ยมีไข่แดงด้วย นะมีไข่แดงเค็มมาเป็นลูกเลยนะครับลุงขอด้วยกระเฉดก่อนเลย ดีครับอย่างที่ลุงบอกอ่ะคือกระเฉดที่เขาใช้ยอดแล้วซอสที่ตะกี้เนี่ยเจ้าของร้านบอกว่าเขาตีเองหมดเลยกินแล้วรู้สึกว่ามันเข้มนะเผ็ดนิดเปรี้ยวหน่อย ฮะ ผัดได้ดีฮะไม่แฉะลุงชอบนะเมย์อย่างเงี้ยกรุบกรุบ แล้วดูดิฮะกุ้ง หมึกมาแบบชิ้นแบบไม่เกรงใจเลย อันนี้ก็เป็นอ๋อส่วนก็ดูว่าจะสมคำเล่าลือที่ตะกี้เขาบอกไหมว่ากรอบนอกนุ่มใน ผัดอ้อส่วนนี่บอกตรงเลยนะมันเป็นเหมือนสไตล์ใครตามะสไตล์มัน บางร้านลุงกินแล้วก็แม่งหอมเหมือนไข่ ไม่ไม่ค่อยสุกอ่ะลุงจะชอบสไตล์นั้นถ้าไข่มันสุกเกินไปมันจะเป็นไข่เจียวใส่แป้งไปแต่อันนี้ก็ถือว่าลงตัวนะแป้งใสๆกรอบๆแต่สุกฮะหอยนางรมดี อันนี้ก็ต่อไปเลยเนี่ยร้อนๆเลย ลองดูเนี่ยทั้งร้อนทั้งแซ่บเลย ที่ทำหน้าอย่างนี้มาเลยไม่ได้จี๊ดฟันนะเปรี้ยว เปรี้ยวขึ้นหัวเลยแต่เปรี้ยวอมอร่อยไม่ใช่แบบ เปรี้ยวจนรับไม่ได้คือเปรี้ยวอร่อยฮะอะไรอีกเมนูหนึ่งที่เขานำเหนอลุงมานะสำหรับลุงนะพูดตรงๆเลยถ้าหอยจ้อนะห่อมาแบบเนี้ย สำหรับลุงนะมันกลายเป็นเหมือนห่อแหกขึ้นอ่ะอันนี้แค่รูปร่างภายนอกของจริงกินยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูกัน เนื้อปูขนาดเนี้ยในลองดู เขาใส่เครื่องเทศบางตัวที่ว่าใส่แล้วแรงไปทานได้ฮะในระดับหนึ่งอย่างอื่นก็สามจานนี่ถือว่าดีเด็ดแล้วก็มีเมนูอีกเยอะหลากหลายเลยนะฮะก็ลองดู มาที่ร้านเนี่ยฉอเล้ง วันนี้เรามากันตั้งแต่เช้าแดดเปรี้ยงเลยตอนนี้นะพระอาทิตย์ตกดินแล้วยิ่งมืดคนยิ่งเยอะซึ่งวันนี้เดี๋ยวลุงจะขอปิดคลิปด้วยการกินอะไรเย็นๆให้มันชื่นใจแต่จะไปกินนี่เลยไอติมไข่แข็งแต่นั้นปิดไม่ได้กินก็เลยเออมาร้านนี้ก็ได้ว่าชื่อร้านเขาก็เขียนว่าสุริยากาแฟร้อยปีนะฮะงั้นเดี๋ยวลุงไปสั่งอะไรเย็นๆจากร้านนี้ก่อนแล้วกันครับ ซึ่งก็บอกเลยว่ากาแฟร้านเนี่ยเปิดมาเก่าแก่เรียกว่าเป็นตำนานของร้านกาแฟที่นี่ได้เลยเขาก็ยังใช้วิธีชงเป็นแบบถุงอยู่นะขอเป็นโอเลี้ยงหวานกำลังดีไม่ต้องหวานเยอะ ได้แล้วครับโอเลี้ยงสูตรร้อยปีเย็นๆชื่นใจก่อนกลับบ้านครับ ได้กินโอเลี้ยงโบราณแบบนี้นะตาสว่างเลยชื่นใจจริงๆใครอยากจะมากินตลาดพลูเนี่ยดูคลิปลุงนะมาได้เลยเจ๋งทุกร้าน
ชิมไปทั่วโลก